สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว Facebook และชาว Socialcam ทุกท่าน อัสโซ เมืองภูเก็ต รถติดค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องไปกรุงเทพนะคะ ภูเก็ตก็รถติดได้เดี๋ยวนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วที่เราอยู่ในรถที่หลังจากชิบูย่ากำลังจะไปทำงาน ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ เห็นว่าจะต้องสาย รถคือเมืองภูเก็ตก็เมืองคนรวยอะค่ะ รถยนต์เยอะมาก
ลางานไหมคะ
ต้องลาสายป้าแปมมาแหละว่าจะลาสายเขาสามทุ่ม
เข้างานกี่โมง
<laughs> นี่โชว์หกโมงเย็นนะคะ ขณะนี้เวลาสี่โมงห้าสิบหก ตายแล้วพระเจ้าช่วย นี่มาจากเอ่อชิบูย่าเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ โอ้โหหนึ่งชั่วโมง ยังไม่ไปไหน คิดว่าหลุดห้าแยกฉลองไปก็คงจะอโซอ่ะตายหาพี่
ยังมาเลยครับ
เมื่อกี้โทรศัพท์คว่ำค่ะ นะคะ
ก็กินห้าเรียกฉลอง
ดูกระภาพกระเทยนะคะ เปื่อยแล้วนั่งนอนในรถเปื่อยกันแบบว่า ค่ะ อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวพอไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูวิวตามหลังข้างๆนะคะเราก็มาถึงกะลนแล้วนะคะ วงเวียนค่ะอ๋อวงเวียน อ่านู่นทะเลนั่นคือทะเลค่ะ นะคะ ตอนนี้ห้าโมงสิบเจ็ดก็ยังตรงกะลนอยู่ น่าประมาณอีกสิบนาทีถ้ารถไม่ติดคงถึงนะคะอ่ะดูสภาพทะเลกลางวันค่ะ นี่ค่ะ ทะเลดำกลางวันนะคะ กี่โมงเนี่ยอีดอก
ผู้คนเยอะแยะ
ใช่ คือกระเทยสวยอะค่ะ โชว์หกโมงห้าโมงห้าโมงห้าโมงสิบเจ็ดยังไม่ถึงที่ทำงานนะคะ แต่งหน้ามีทุนกันทุกคน แต่งหน้าไวมาก รถติดเวอร์
รถติดมาก
ระยะทางประมาณแค่จากที่ถึงที่ทำงานประมาณแค่ยี่สิบกิโลนั่นแหละ แต่ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครึ่งเพราะรถติดเวอร์จริงๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวดูวิวบรรยากาศข้างหน้านิดนึงแล้วก็ลากันเลย รถติดจริงๆ ต้องให้เขา ติดไปไหน อันนี้คือรอบๆที่ช่วงคือช่วงกะลนนะคะเนี่ยช่วงกะลน โอเคค่ะลาไปเลยเดี๋ยวเจอกันคืนนี้คลิปคืนนี้จ้ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ